สบายดีพี่น้อง FC เบิร์ดทุกผู้เบิร์ดทุกคน เบิร์ดทุกหม่องทุกบ่อนล่ะพี่น้อง มาพบกับบ่าวอุ้ย Channel ตอนนี้ก็อยู่ครัวคือเก่าได้อพี่น้อง นี่ ได้แป้งเฮ็ดหยังน้อกินไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
เอามา
อ๋อเพิ่นนี่ก็ทอดปลาพี่น้องปลายังพี่แป้งนี่
ปลากุเลา
ปลากุเลาพี่น้องนี่เฮ้ย เหลืองเอ็มเต็มอยู่พี่น้องนี่ โอ้มันอยู่ในเคียงก็มีพี่น้อง ทั้งหน้าเฮ็ดหยังทั้งหน้า
ตำหมักถั่ว
บ่ทั้งหน้าตำบักถั่วพี่น้อง
กับจ้ำแจ่ว
โอ้
เอามา
ตำบักถั่วกินกับทอดปลาพี่น้อง
ตำหมักถั่วกับบริษัท
โอ้ทับทิมอะไรเช้า <laughs> ตำต่ออีกเหรอ
เป็นขวดน่ะ อันนี้เกลือไม่น้ำตาลเมื่อกี้ไม่รู้ เอาอันนี้เกลือก็หั่นก่อนยังไงก็หั่น
นี่ อ๋อ
ใส่เกลือเด้
พี่น้อง
ก่อนยังไงก็หั่นอ่ะ
ปลาสลิดกันพี่น้อง
พี่แป้งเอามาใส่ช้อนดู
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
พี่แป้งใส่เกลือ ใส่โหลดมันเข้มหรอก
นี่ยังนะฮะพี่แป้ง
อันนี้น้ำตาลใส่ยัง รสใส่ยัง
โอ้ใส่มะนาวลงไป
เกลือ อันนี้ก็ใส่แล้วนะเกลือใส่ไปเป็นก้อนเลย
มือไปล่างแล้วพี่น้อง
สองคนพุ่นน่ะใส่มะนาวก็ได้พี่น้อง นี่คนตำ ในครัวก็อยากหกหน่วยหนึ่งด้วยพี่น้องอยู่ในครัวก็อยากหก
มันเป็นบางบ่อน
ปลาตำถั่วนะพี่น้อง
เขาคนละบริษัทกันเด้
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก
พอพี่แบงค์พอมันจะส้ม
ปลาร้าใส่ยังปลาร้าเป็นแกลลอนอะแกลลอนที่อยู่ตรงนั้นน่ะลูก เป็นขวดเลยข้างใน
อันนี้บอนไว้ถ้วยไว้จามพี่น้อง เราพิมพ์
ใส่บัดหน่วยแล้วบอกพี่แบงค์
ใส่เบิดหน่วยแล้ว
ใส่
เอาลงมาเลยทั้งลูกเลย ปลาล่าก็ เป็นกระปุกเลยพี่น้อง เป็นแครอนน้อย เป็นหูจับ เป็นหิวนะครับ แจ๊บปลาแดกพี่น้องแซ่บขนาด
พอแล้วพี่น้องมันจะเค็ม
มันจะเค็มใส่เกลือไปแล้ว
กินน้ำกันนี่เดี๋ยวมัน
ใส่เกลือไปแล้วนะ
นี่พัดลมพี่น้องเสียงวือๆเสียงพัดลม
พูดลง
มันจะเย็นกูนะ
เอาชิมแล้วเอาหนังมาแต่บ้าน
ใจกันแล้วนี่เนาะ
หมดสิปากเลยปากแม่
เป็นได้บ่นาย
มันบ่แม่นขี้มือเฮา
พอแล้วพอแล้ว
ก็แหละพี่น้องคนว่าแซ่บ
เกี่ยวมะขาม
เปรี้ยวมากเลยเหรอ
เกี่ยวมะขาม
เปรี้ยวปี๊ดเลยเหรอ
ตัวต้องพี่น้อง เลี้ยงเย็นเต็มพี่น้อง ปลาสลิด
แต่ว่ามันต้อง
อันนี้เคียง
ขาดชูรสอีกสักหน่อยหนึ่ง
อันนี้เป็นปลาขอเนาะพี่น้อง ปลาขอ กินกันยามมื้อเช้าเลยพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆเลย กินข้าวกับตำหมักถั่วกับทอดปลาพี่น้อง นี่ ตักข้าวเข้ากระหม้อบักใหญ่นี่พี่น้องกู
เรียบร้อยแล้วเราก็เสร็จ
ข้าวเหนียวเฮาพี่น้อง
เขาลงเฟซบริษัทเดียวกันเขาก็เลย
แต่ได้แซ่บบ่พิมพ์ <laughs> ว่าเยี่ยมๆกันว่า
ทุกคน
แซ่บๆอยู่นี่บ่ตอบนี่ <laughs> กินอย่างเดียวพี่น้อง นี่มันก็กลับด้านเลยพี่น้อง นี่โอ้เหลืองเต็มๆ
น้ำมันทอดนี่ไง ไอ้ กระบอกนี้ไง เปลี่ยนใหม่เนาะวันนี้ อันนี้
น้องเม้นสิแจกเฟซ
แจกเฟซ
เด้เฟซเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เบิ่งดีๆมาเด้อมาตามนี่แหละพี่น้องเฟซเพิ่นก็ได้ นี่พี่มี่นี่ฮะ เอ้ยซบแดงปล่อยอยู่พี่มี่เอา มาพี่น้อง กินข้าวนำกันตอนนี้คนก็กินเลยพี่น้อง
เฮ้ย
โอ้
กิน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  พี่มี่พี่มี่
มันปลาสลิดจริงๆนะขนาดเนื้อมันยังเลย นับมาพี่เนี่ยจะได้
ทางหน้าทอดทางนี้กินพี่น้อง มาพี่น้องกินน้ำกัน ทอดน้ำกินน้ำพี่น้องปลาเหรอ โอ้ทางหน้า สี่ห้าหกคนทางหน้าพี่น้อง ทางนี้สาม สี่ทางมีแป้งโอ้ทางนั้น
แต่ไม่เหมือนของ ที่ คุณหนึ่งเอามานะเพราะว่าคุณหนึ่งเอามามันเนื้อเน่า
ยังเต็มอยู่พี่น้อง
แซ่บน้ำกันมามามา
แซ่บน้ำกันเต้พี่แป้ง ตอนนี้ก็ตักขึ้นเลยพี่น้อง
เต้ามา เปล่ามา เฮ็ดหยังเงินตำทั่วทอดปลาในหลังง่ายๆ
แม่นแม่น ของบ้านๆเฮาเนาะของกินแบบ หากินแบบบ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งทางน้ำพี่น้อง ชาวพลกินทั้งกินทั้งค้อนพี่น้องโอ้โหทางหนักเลย
โอ้ยแซ่บ ตัวคำอ่ะ
เอ้ยทางนี้ก็ได้พี่น้อง
ต้องเพลงเหนื่อย
ไอ้มึงอ่ะมึงไปทางไหน
แซ่บอยู่บ่พี่แป้ง
มันร้อน
แซ่บ
ว่าแซ่บพี่น้อง
กินเยอะก็ไม่ได้ปลามันร้อน เนื้อมันละอุข้างใน
ทางนี้ กินไปน้ำเบิ่งโทรศัพท์ไปน้ำพี่น้องน้องเมน
ฮะ
บ่
เนี่ย
เอาล่ะพี่น้องคอยกะทิโตะที่จบคลิปไว้เท่านี้ พอกันคลิปหน้ามักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตาม ไปแล้วพี่น้องสบายดีแล้ว สวัสดี